ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี เหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยครับ คลิปนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามา ดูปัญหานะครับที่เพื่อนๆอ่าพูดถึงกันบ่อยๆ ก็คือเพิ่งเปลี่ยนผ้าเบรกมาใหม่ทำไมนะครับ อ่าเบรกมีอาการ ทื่อนะครับเบรกทื่อเบรกไม่อยู่แล้วก็มีเสียงดังนะครับเพื่อนๆแล้วก็นะครับ อ่าผ้าเบรกร้อนผ้าเบรกเย็นดูกันยังไงต่างกันตรงไหนนะครับเพื่อนๆก็ นะครับในคลิปนี้เรามาพูดคุยกันเรื่องนี้นะครับเพื่อนๆก็นะครับอันดับแรกเลยนะครับเพื่อนๆเรามาดูเนื้อผ้าเบรกนะตรงนี้กันก่อนนะครับเพื่อนๆก็ นะครับอยากให้เพื่อนๆดูนะครับเนื้อผ้าเบรกนะครับความแตกต่างกันของเนื้อผ้าเบรกนะ อ่ามันแตกต่างกันตรงไหนถ้าให้เพื่อนๆดูอย่างนี้เพื่อนๆก็ว่ามันเหมือนกันแหละนะครับเพื่อนๆนะแต่ว่านะครับความเป็นจริงแล้วนะครับมันไม่ได้เหมือนกันเลยนะครับเพื่อนๆอ่า ถ้าผมไม่แนะนำไม่สะกิดเพื่อนๆเพื่อนๆก็ดูไม่ออกนะครับว่าผ้าเบรกนะครับฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะครับมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ อ่าให้เพื่อนๆดูนะครับอ่าผ้าเบรกมันมีเนื้อผ้าเบรกมันมีความแตกต่างกันตรงไหนนะครับเพื่อนๆนะครับก็ นะครับอ่า ถ้าเพื่อนๆยังดูไม่ออกนะครับเพื่อนๆผมจะเอ่อ บอกเพื่อนๆก็แล้วกันนะครับว่าไอ้ผ้าเบรกสองตัวนี้นะครับผ้าเบรกสองตัวนี้นะครับก็ อ่าเพื่อนๆเห็นเงาที่อ่าแสงที่สะท้อนมาจากผ้าเบรกไหมนะครับ อ่าถ้ามุมถ้าดูมุมนี้มันจะไม่สะท้อนใช่ไหม นะครับผมจะเอียงลงให้เพื่อนๆดูนะครับว่าอ่าเห็นไหม ผ้าเบรกทั้งสองตัวนะครับผ้าเบรกทั้งสองตัวนะครับมีแสงสะท้อนไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆนะครับดังนั้นผ้าเบรกทั้งสองตัวนี้นะครับ เนื้อผ้าเบรกนะครับมีความแตกต่างกันชัดเจนเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่าผมจะพูดถึงนะครับไอตัว ฝั่งขวามือก่อนก็แล้วกันนะครับไอตัวฝั่งขวามือนะครับ ถ้าเราดูดีๆนะครับแสงสะท้อนมันจะน้อยกว่านะครับแสงสะท้อนจะน้อยกว่านะครับไอ้พื้นดำๆมันจะเยอะนะครับเพื่อนๆนะครับไอ้ผ้าเบรกตัวนี้นะครับเพื่อนๆไอ้แสงสะท้อนน้อยๆเนี่ยนะครับเพื่อนๆข้อดีนะครับข้อดีก็คือเวลาเราขับขี่ไปเนี่ยนะครับ ประสิทธิภาพการหยุดรถเนี่ยนะครับในช่วงความเร็วต่ำนะครับ ประสิทธิภาพการหยุดรถในช่วงความเร็วต่ำนะครับขับขี่ช้าๆนะครับเบรกรถได้ดีนะครับ อ่าผ้าเบรกที่ไม่มีใยเหล็กนี่แหละนะครับผ้าเบรกที่ไม่มีใยเหล็กใยสังเคราะห์ อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ใยสังเคราะห์สิใยโลหะนะครับเพื่อนๆผ้าเบรกที่ไม่มีใยโลหะนะครับประสิทธิภาพการเบรกในขณะที่ผ้าเบรกเย็นนะครับเพื่อนๆจะหยุดรถได้ดีนะครับจะหยุดรถได้ดีเงียบนะครับ เงียบนะครับ แต่ว่าผ้าเบรกจะหมดเร็วนะครับเพื่อนๆนะครับทำไมถึงผ้าเบรกถึงหมดเร็วก็เพราะว่าเนื้อ ของผ้าเบรกเขาไม่ได้อัดมาแน่นนะครับ เนื้อผ้าเบรกเขาไม่ได้อัดมาแน่นนะครับเพื่อนๆนะครับ ผ้าเบรกเนื้อผ้าเบรกไม่แข็งนะครับ ก็เลยทำให้ประสิทธิภาพการหยุดรถดีนะครับ แต่ว่าผ้าเบรกพวกนี้จะหมดเร็วนะครับเพื่อนๆจะหมดเร็วเงียบ นะครับ เงียบหยุดรถได้ดีแล้วก็นะครับหมดเร็วนะครับ อ่านะครับ ตัวนี้เขาจะเรียกว่าผ้าเบรกเย็นนะครับเพื่อนๆผ้าเบรกเย็นนะครับ ผ้าเบรกเย็นเขาจะใช้สำหรับการขับขี่ นะครับ ในระยะทางสั้นๆใกล้ๆนะครับ ขับขี่ช้าๆนะครับเพื่อนๆผ้าเบรกเย็นนะ ทีนี้นะครับเรามาดูนะครับไอ้ผ้าเบรกตัวนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆนะครับ เห็นไหมเลี่ยมเลยเงาแวบนะครับเพื่อนๆ นะครับ ผ้าเบรกที่เลี่ยมๆแบบนี้นะครับ นั่นหมายความว่าในเนื้อผ้าเบรกตัวนี้นะครับ มีใยโลหะอยู่เยอะนะครับ โอ้น่าจะ น่าจะครึ่งๆเลยมั้งนะครับใยโลหะเยอะนะครับเพื่อนๆทำไมผ้าเบรกถึงมีใยโลหะเยอะนะครับ ก็เพราะว่าไอ้ผ้าเบรกตัวนี้นะครับ เป็นผ้าเบรกร้อนนะครับเพื่อนๆผ้าเบรกตัวนี้เป็นผ้าเบรกร้อนนะครับ อ่าใส่ใยเหล็กมาอย่างเยอะเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่าใส่ใยเหล็กมาเยอะเลยนะครับ ก็เพราะว่านะครับคำว่าผ้าเบรกร้อนเขาจะเอาไปใช้สำหรับรถไต่เขา รถวิ่งลงเขาระยะทางอ่า ยาวๆนะครับ หรือว่าประเภทขับขี่ความเร็วสูง แล้วก็เบรกแรงๆนะครับเพื่อนๆนะครับอ่าเขาจะใช้เป็นผ้าเบรกร้อนนะครับ เพราะว่าเขาจะอาศัยนะครับ ให้ใยเหล็กใยทองเหลืองใยทองแดงเนี่ย นะครับ ที่เขาผสมมาเนี่ยนะครับ เกิดการขยายตัวนะครับ พอผ้าเบรกขยายตัว นะครับ ประสิทธิภาพการเบรกมันก็จะดีขึ้นตามไปด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับ เขาเน้นไปตรงนั้นนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่าทีนี้นะครับก็ นะครับด้วยความแข็งของผ้าเบรกนะครับ เพราะว่าผ้าเบรกตัวนี้นะครับ เขาใส่ใยเหล็กใยทองเหลืองทองแดงมาเยอะนะครับเขาอัดมาแน่นนะครับ พอผ้าเบรกอัดมาแน่นนะครับเพื่อนๆนะครับ ผ้าเบรกอัดมาแน่นนะครับ เบรกมันจะทื่อนะครับ ในช่วงความเร็วต่ำๆผ้าเบรกยังไม่ร้อนเบรกมันจะทื่อนะครับ ถ้าเป็นผ้าเบรกพวกนี้นะครับ เบรกทื่อแถมเบรกมีเสียงดังนะครับเพื่อนๆมีเสียงดัง นะครับ แถมมีอาการอ่า เรียกว่าผ้าเบรกสั่นสะท้านด้วยนะครับเพื่อนๆเพราะว่าผ้าเบรกมันทื่อนะ ถ้าเราจะเลือกใช้ผ้าเบรกนะครับเพื่อนๆสำหรับขับขี่ความเร็วต่ำก็ให้เพื่อนๆเลือกใช้เป็นผ้าเบรกที่มีใยทองเหลืองทองแดงน้อยๆนะครับเพื่อนๆอ่า ใยทองเหลืองทองแดงน้อยๆนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆขับขี่ความเร็วสูงไต่เขานะครับวิ่งทางไกลบ่อยๆก็นะครับเน้นเป็นผ้าเบรกที่มีใยโลหะเยอะๆใยทองเหลืองทองแดงเยอะๆก็แล้วกันนะครับอันนี้แหละนะครับก็คือความแตกต่างกันนะครับเวลาเราจะไปซื้อผ้าเบรกครับผ้าเบรกเย็นผ้าเบรกร้อนมันดูตรงที่ ใยโลหะนี่แหละนะครับใยใยโลหะที่อยู่ข้างในนี่แหละนะครับเพื่อนๆนะครับวิธีสังเกตอย่างหนึ่งนะครับ อ่าผมก็เอามาแนะนำให้เพื่อนๆฟังนะครับก็หวังว่าจะคงจะไม่มีใครเม้นเข้ามาว่าผมนะ <laughs> นะครับก็เอา นะครับแนะนำเป็นอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆผ้าเบรกเย็นผ้าเบรกร้อนนะครับแล้วผ้าเบรกหลังล่ะ นะครับเพื่อนๆผ้าเบรกหลังมี ใยเหล็กใยทองเหลืองใยทองแดงผสมด้วยไหมนะครับก็นะครับให้เพื่อนๆดูเลยตามคลิปเลยนะครับเพื่อนๆมีทั้งผ้าเบรกแท้ผ้าเบรกท้องตลาดนะ นี่นะครับเห็นไหมจุดๆเนี่ยทั้งนั้นเลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหม นะครับ เนี่ยนะครับของ ตัวนี้เป็น Honda นะครับ Honda อ่า ตัวนี้เป็น Yamaha นะครับเพื่อนๆอ่าสอง อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดแบบนี้ก็แล้วกันนะครับให้เพื่อนๆดูอันนี้ผ้าเบรกท้องตลาดนะครับ ผ้าเบรกท้องตลาดก็มีใยโลหะเหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะ แล้วก็ผ้าเบรกแท้นะครับเพื่อนๆก็ ดูเลยนะครับเพื่อนๆตัวไหนใยโลหะมากใยโลหะน้อยนะครับเพื่อนๆนะครับ แต่เท่าที่ดูนะครับเพื่อนๆถ้าเป็นผ้าเบรกของแท้นะครับถ้าเป็นผ้าเบรกของแท้ใยโลหะเขาจะละเอียดมากเลยนะครับเพื่อนๆนี่ขาวๆทั้งนั้นเลยนะครับเพื่อนๆ นะครับใย ใยโลหะเขาจะเป็นใยละเอียดแบบว่าบดมาละเอียดเลยนะครับซึ่งแตกต่างกันกับถ้าเป็นของเทียมก้อนเบิ่มเทิมเลยนะครับเพื่อนๆดังนั้นนะครับนี่แหละอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่ว่าเปลี่ยนผ้าเบรกมาแล้วทำไมรถมีเสียงดังก็เพราะว่า ความละเอียดของใยโลหะนะครับความละเอียดของใยโลหะที่เขานำมาผสมนี่แหละนะครับมันแตกต่างกันเห็นไหมแล้วถ้าเป็นของแท้นะครับมันจะเล็กนะครับนี่ยิ่งเป็นยามาฮ่ายิ่งละเอียดใหญ่เลยนะครับนี่ใยเล็กๆเนี่ยนะครับ Honda ก็ถือว่าละเอียดนะครับแต่ถ้าเป็นของท้องตลาดนี่ก้อนเริ่มเทิมเลยนะครับเพื่อนๆอันนี้แหละนะครับเพื่อนๆก็นะครับ สามารถทำให้เกิดเสียงดังนะครับเวลาเราเบรกได้เหมือนกันดังจี๊ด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 นะ นี่แหละนะครับเพื่อนๆดังนั้นนะครับ เวลาเราเลือกใช้ผ้าเบรกก็เพื่อนๆก็พิจารณาเอานะครับว่าจะเลือกใช้ผ้าเบรกลักษณะแบบไหนนะครับเพื่อนๆถ้าโลหะเยอะๆก็ นะครับเมื่อไรเมื่อไหร่ที่ ผ้าเบรกร้อนมันจะเบรกยศได้ดีนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าใยโลหะน้อยๆนะครับก็เอาไปใช้กับรถที่ความเร็วต่ำรถจ่ายตลาดรถขับธรรมดาทั่วไปก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆก็นะครับแนะนำให้เพื่อนๆเลือกผ้าเบรกอย่างนี้แหละนะครับเพื่อนๆก็นะครับ อ่าเอาคำแนะนำมาฝากเพื่อนๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่บ่นกันว่าเปลี่ยนผ้าเบรกมาใหม่แล้วเบรกทื่อเบรกด้านเบรก ไม่ค่อยอยู่นะครับอันเนื่องมาจากผ้าเบรกมันแข็งนะครับผ้าเบรกอัดแน่นเกินไปผ้าเบรกแข็งแล้วก็แถมเป็นผ้าเบรกร้อนด้วยนะครับเพื่อนๆมันก็เลยเบรกไม่ค่อยจะอยู่ นะครับ อ่านะครับก็นะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นเห็นไหมใยเหล็กเยอะเลยนะครับดังนั้นก็ให้เพื่อนๆพิจารณาเลือกใช้เอานะครับเพื่อนๆแข็งเบรกไม่อยู่นะครับแข็งเบรกไม่อยู่แต่ว่าทนนะครับเพื่อนๆอ่าเงียบ นะครับ เงียบหยุดรถได้ดีแต่ว่าโดนน้ำหมดเร็วนะครับเพื่อนช่วงนี้เข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะครับถ้าให้แนะนำก็แนะนำเป็นผ้าเบรก อ่าลักษณะที่ว่าเนื้อผ้าเบรกแข็งๆนะครับใยโลหะเยอะๆก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆนะครับเน้นเนื้อแข็งไว้ก่อนนะครับผ้าเบรกมันจะได้ไม่หมดเร็วนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าเป็น อ่าใยกระดาษธรรมดาเขาเรียกว่าใยกระดาษหรือเปล่านะครับอ่าเป็นผ้าเบรกที่ไม่ค่อยจะมี ใยเหล็กนะครับพวกนี้มันจะเปื่อยยุ่ยได้เร็วนะครับเวลาโดนน้ำมันก็จะเปื่อยออกแล้วนะครับเพื่อนๆเอานะครับคลิปนี้ก็เอามาเล่าสู่เพื่อนๆฟังเพียงเท่านี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดีครับ